เอาใหม่ไม่ได้เรื่อง ทีนี้ถ้าหากว่าผู้หญิงเขาตบปุ๊บใช่ไหมอย่างนี้เลย ปั๊บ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 
ตบหนึ่งทีตบฉันบ้าง
เออฟ้ามับปั๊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 บ
แกยืนเอาหางแช่น้ำได้เหรอ
กูไม่ใช่หมา
ระวังตัว
ยืนรอฉันตรงนี้
อ่า
แม่
องค์หญิงระวังตัว
เก่งจริง
ทำไม
ตบฉันอีกรอบสิ
ได้
โอ้
ตบจริงด้วย
ตบจริงด้วย
โอ้ลิเกสมจริงสมจัง
เธอตบฉันใช่ไหม
ใช่
มา
เอ๊ะ
พี่ฉันไม่เคยเจอพระเอกแบบนี้ฉันกลัว
เล่นดีกูชอบแม่ชอบ
อยู่ไม่ได้แล้วพระเอกปัญญาอ่อน
ต่อไปนี้กูจะไม่มากับมึงแล้ว
ทำไม
อายอาย
พี่ก็หอมหนูสิหนูก็ต้องเล่นตัวไงก็เป็นนางเอกกรุงเทพฉลาด
เนี่ย
ฮะ
แสดงว่านางเอกเขาฉลาด
อ่า
เดี๋ยวมึงอ้อมไปข้างหลังนะ
ทำไม
มึงล็อกแขนที่กูต่อยท้อง
นี่แกจะบ้าเหรอ ยังไงก็ต้องจูบให้ได้ใช่ไหม
อ่า
แม่ ขอกำลังใจหน่อยอยากให้หนูจูบนางเอกหมูแฮมตบมือให้หนูหน่อยครับแม่ โอ้โห
แม่คะ
ต้องยอมแล้วล่ะ
แม่มาให้เขาจูบเองเลยไหมคะ
แม่พยักหน้า
หนูนึกว่าแม่จะมาให้พระเอกจูบแม่แทน
ใครอยากให้หนูตบหน้าพระเอกแบบจังๆเน้นๆขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นี่เธอหาเสียงแล้วเนี่ย
นี่ฉันหาเสียง
อ่ะได้แบ่งฝั่งเลยฝั่งนี้ของเธอฝั่งนี้ของฉัน
ได้
ดูซิว่าใครจะชนะ
ก็เอาสิ
ลองดู
นี่แกเชียร์ออกหน้าออกตาเลยนะเนี่ย
เชียร์ด้วยนะ
ระวังตัว
ระวังจมูก เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบ
จะจูบ
จะตบ
จูบ
เสยนี่ไง
โอ้โห
เอาสิ
จูบให้แม่ลบไม่ทัน
ต้องกินที่ให้กว้างเอาไว้
หน้าพี่แดงลูก
ไอ้หนูสู้เขาลูกไอ้หนูสู้เขาไอ้หนูสู้เขาเอาไอ้หนูสู้เขา ล็อกไว้ล็อกไว้ไอ้หนูล็อกไว้
ไปไม่มีน้ำยา
ใช่
ไม่สามารถ
ทำอะไรนางเอกเราได้
ถ้าเชื่อน้านะมึงลากมาเลย จับพิงอย่างนี้
ถ้าเป็นคุณพี่พนมได้จูบไปนานแล้ว
เสร็จเสร็จเสร็จ
มา
แฮมแม่ว่ายอมเขาไปเถอะลูก เดี๋ยวเราจะเลิกสักตี 3แล้วมั้ง
แม่อยากให้หนูยอมแม่อยากเขามาเล่นที่คณะใช่ไหม
ใช่
แม่ชอบใช่ไหม
เราดึงเข้าคณะเราให้หมด
เราดึงเข้าเลยนะแม่
พระเอกอ่ะอีนี้ไม่ต้องเอาไป
มีอะไรขอพนมก่อน
แม่หนูไปด้วย
มีอะไรขอพนม
เอาพนมไปด้วยพนมมาผัวกู
เรียบร้อยไปไง
แม่ชอบ
ไหนแสดงว่ามึงตกเป็นเมียเขาเลย
ไม่เคยเจอนางเอกอย่างนี้เลย
ทีหลังพอนางเอกเขาจูบแล้ว
ตั้งแต่กูเล่นลิเกมา10 กว่าปีไม่เคยเจอนางเอกอย่างนี้เลย
ทีนี้มันแซ่บเหมือนแม่
โอ้ยอย่างนี้ต้องเพิ่มค่าตัวแล้วอย่างนี้ต้องเพิ่มค่าตัว
เหรอ
เออ
นี่เราสองคนนี่ยืนเทียบกันเหมือนเลยนะ
เหมือนอะไร
เลข1กับเลข0
ดีนะไม่เหมือนคนจูงหมาไปเที่ยว เนี่ย
ไปแล้วหลบฉันจะไปหาโอเค หลบฉันบอกให้หลบ
ไปกับฉัน
ฮะ
ไปกับฉัน
ไปไหน
ไปกับพระเอกนางเอก
ไม่ไป
แน่นะ
กูอยากจะร้องกลอนแบบพระเอกนางเอก
อยากร้องด้วย
เออ
กูสงสัยเหลือเกิน
ทำไม
คืนนี้ใครจะเป็นตกต้องเป็นเมียมึง
เป่ายิงฉุบ 1 2 3อ่ะกูเป็นเมีย
ราชนิเกิง ระหว่างจมูกกับมือท่านผู้ชมจะถือข้างไหน ลองมาพนันกันก็ได้ยิงชายแข่งขัน เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะถีบ
ไม่เหมือนนางเอกแล้วถีบไม่ได้ เปลี่ยนเป็นอื่น
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะเตะ
อ๋อเตะก็ไม่ได้
แล้วต้องอะไรอ่ะ
เอามันอื่นเอาอื่นเอาอื่น
ก็ได้
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบใช่ปะ
เดี๋ยวกูจะตลกไม่ทันเลย
ก็ถูกแล้วไงกูจะตบ อ๋อโอเค
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะถีบ
เอ้าจะจูบจะให้ขมิบไม่ทัน
ไม่ทัน รวด
โอ้โหอย่างไรนี่ไม่ต้องยกแขนกูก็เต็มหน้าเลยเวนโอ้โหย่อๆหน่อยดิ
อยากได้กูก็ขยิงดีควาย
โอ้ยมันสูงเกินไป
โอ้ ไม่อยากได้เหรอ
อยากได้
อยากได้ต้องขยิง
ต้องขยงเลย
เออ
ใครขยงกูขยงอ่ะ
มึงอะขยิงกู
โอ้โห โอ้ยข้าวหลามทับสแก โอ้ยเหี้ย
เอาดิ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาเหรอ ไม่อยากเอาเหรอ
ไม่ อยากเลยแต่ว่าไม่ไหวอะ เริ่มแย่แล้ว ผ่านเขาได้ไหม เหนื่อย
ได้
อ่ะโอเคไปเถอะตัวเอง